เอาเลยเด้อนี่เด้อ
เอาแล้วแม่ การบริหารเพิ่ง เห็นบ่ซ้ำนี่เขายังบ่กล้าเฮ็ดแล้วเดี๋ยวมันสิไปได้ YouTube น่ะ
เขาเว้าต้องจูงใจ
เจ้านี่เป็นเงินหัวหน้าสิกุยเด้อน้ำผึ้งเด้อ
เออน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งบองบองหยังนี่
บอง
เออสิใส่บองเหล้าบ่บ่แม่นตินี่
ให้สิบองหักใหม่
เออพยากตามมาเด้อหัวหน้าสร้างเสือนี่เพิ่นเสือเมื่อ
เมื่อ
เออเมื่อเมียเมียถือผ้าเพิ่นว่า
บองยา
กินแล้วนี่ป้าโธ่เช้าสามแรงสี่นี่บ่ทันเว้านอนท่าเลยท่ามันขึ้น เออเออ
เขาแตก
เออเออ
ท่าแล้ว
ท่ามันขึ้นมือแรงน่ะหัวหน้าสิกุยว่ากินเต็มที่ว่ะมื้อแรงนี่บ่ได้นอน ท่ามันขึ้นคือว่าแหละเออ
บองยา